นะครับเออเดี๋ยววันนี้นะครับประมาณตอนทุ่มหนึ่งนะครับหรือว่า สิบเก้านาฬิกานะครับขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงานเปิดตัวโลโก้นะฮะ Second Anniversary นะครับของทาง Happy You ของคุณจุ๋มกับพี่ทศนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนโลโก้ใหม่นะครับแล้วก็สโลแกนนะครับ New Logo Happy You นะฮะ Second Anniversary นะครับอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบ นี้นะฮะจะคุณจะได้พบกับสิ่งใหม่ๆการพัฒนารูปแบบต่างๆที่พวกเราได้สร้างสรรค์และคิดค้นขึ้นมานะครับขอเชิญชวนทุกท่านร่วมชมการเปิดตัวโลโก้แบรนด์ออนไลน์นะครับ Launch อ่า สองพันยี่สิบ นะครับกับ New Logo New Slogan นะฮะ New Logo New Lifestyle and Entertain นะครับพร้อมกับการบรรยายเล่าสิ่งใหม่ๆภายใต้ครอบครัว Happy You และโลโก้แบรนด์ใหม่นะครับก็จะมีอ่าไลฟ์สดนะฮะทาง Happy You Fan Club นะฮะในช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะก็ติดตามได้ที่ Happy You Fan Club ได้นะครับก็กราบขอบคุณทางเพื่อนจุ๋มนะฮะแล้วก็พี่ทศด้วยนะครับแล้วก็ทาง Happy You ด้วยนะครับพอดีวันก่อนปีขอให้คุณทศนะฮะกับท่านพี่จุ๋มนะฮะเพื่อนจุ๋มนะฮะก็ช่วยแต่งเพลงให้กับรายการคุยสบายด้วยนะครับก็ขอบกราบขอบคุณทาง ทางคุณทศด้วยนะฮะพี่ทศนะฮะกับเพื่อนจุ๋มนะฮะแล้วก็แสดงความยินดีกับทาง Happy You ด้วยนะครับฉลองครบรอบสองปีนะครับและก้าวสู่ปีต่อไปนะครับนะฮะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนโลโก้มีอะไรต่างๆนะครับอ่าเย็นนี้นะครับหนึ่งทุ่มนะครับทาง Facebook Live นะครับก็ต้องกราบขอบคุณทาง Happy You นะฮะที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะฮะช่วยสนับสนุนรายการด้วยนะครับช่วยอ่าจัดกิจกรรมต่างๆนะครับก็ไม่ลืมรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาด้วยนะครับแล้วก็ อ่ากราบขอบคุณนะฮะแล้วก็เพลงเพราะๆจากน้องแนนนี่ด้วยนะฮะแล้วก็น้องๆของทาง Happy You นะฮะนะครับก็ต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับ